ซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานที่กองบัญชาการกองทัพบกทางด้านของผบ.ทบ.พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ก็ได้พูดถึงกรณีที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้สั่งการในที่ประชุมสภากลาโหมตั้งแต่เมื่อ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าขอกำชับให้ทุกเหล่าทัพติดตามสถานการณ์ภายนอกประเทศโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์การสู้รบแล้วก็ให้ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่ม ไอเอส และกลุ่มหัวรุนแรงที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้ผบ.ทบ.บอกว่านะครับได้รับการสั่งการว่าเรื่องการก่อการร้ายเนี่ยเป็นเรื่องสากลทางกลุ่ม ไอเอส ก็ถูกกวาดล้างและอาจจะมีการแตกมายังในภูมิภาคต่างๆในส่วนของกองทัพบกที่รับผิดชอบในพื้นที่ชายแดนและช่องทางต่างๆก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่แล้วที่ผ่านมายังไม่พบสิ่งใดที่ผิดปกติครับ
เรียนแล้วว่าเรื่องการก่อการร้ายสากลณเวลานี้นะกลุ่มก่อการร้ายเป็นสากล แล้วทางกลุ่ม ไอเอส ก็ถูกกวาดล้างโจมตีพอสมควรก็จะมีการแตกมาในพื้นที่ภูมิภาคของเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเป้าหมาย เราก็ได้มีการประสานงานแล้วก็ได้รับการแจ้งเตือนมา ส่วนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรองนายกท่านได้กรุณาสั่งการเมื่อวานในที่ประชุมสภากลาโหม ให้แต่ละหน่วยไปเข้มงวดกวดขันที่กองทัพบกรับผิดชอบในพื้นที่ชายแดนในพื้นที่ช่องทางต่างๆ รวมทั้งด่านตรวจเมืองที่เป็นเรื่องของทางราชการด้วย ก็ดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็ยังไม่พบสิ่งใดที่เป็นเรื่องผิดปกติครับ คดีเรื่องโรฮิงญานี่ก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ในเวลานี้ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ ก็อาจจะมีการใช้กำลังในการกดดันกวาดล้าง แล้วก็เป็นช่วงฤดูที่ มรสุมลดลง ก็เป็นช่วงที่มีการเดินทางออกมาตามห่วงเวลาของเขา ท่านก็ได้กรุณาสั่งการให้ทางกองทัพเรือ ไปดูแลเข้มงวดกวดขันนะครับ